เพราะฉะนั้นการมาของเครื่องบิน Il-62 ที่มาจากเบลารุสเนี่ยผมกำลังจะประติดประต่อว่าอาวุธในอนาคตนะครับมันจะมาจากโซนยุโรปซะมากกว่าจีนนะฮะ ไล่เรียงกันไปเลยฮะตั้งแต่สงครามรัสเซียและยูเครนมาจากที่ใดที่หนึ่งสักแห่งแต่ไม่ยืนยันนะครับว่าที่ไหน 2 ครับ มาจากเช็กเนี่ยมาแน่นะครับก็คือลูกจรวด หรือว่าระบบ แล้วก็ที่3ครับเซอร์เบียน่าจะมีการขายลูกจรวดนะฮะขนาด40 กิโลเมตรให้แก่กัมพูชา และข้อที่4ครับเบลารุสตรงนี้นะฮะเรากำลังเพ่งเล็งไปที่วิทยาการของระบบป้องกันภัยอากาศ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็ นำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับในมุมมอง ของการปฏิบัติการทางทหารฮะที่มาจากทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายไทยแล้วก็กัมพูชา จนณขณะนี้ครับอาจจะมีการถูกตั้งคำถามว่ายก3เนี่ยตกลงแล้วมันจะมีหรือไม่มี โดยส่วนตัวที่ผมต้องการจะวิเคราะห์นะฮะเราบอกว่ายก3เนี่ยมันมีแน่แต่ว่ามันจะไม่มีในห้วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับเร็ววันนี้ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าปฏิบัติการทางทหารเนี่ยนะครับตลอด 20 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขมรเนี่ยมันโดนฝ่ายไทยครับนวดเอาซะอ่วมเลยเครื่องบิน F-16 Gripen T-50 มีการบุกเข้าไปหย่อนไข่ ไปเล่นงานเป้าหมายทางทหารในแนวลึก ของเขมรอ่วมไปเยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทหารเขมรหนีทัพก็เยอะ หวันหนีดีฟอครับสู้ไปก็ไม่ไหวถอยดีกว่า อาวุธเนี่ยนะครับที่มีการซันโวเข้ามาใส่ฝ่ายไทยเนี่ยตลอด 20 วันและมันก็ใกล้จะหมดคือถามว่ามีไหมมันก็มีแต่ถ้าลบต่อมันก็ต้องใช้จนกว่าจะหมด เพราะฉะนั้น มันก็ดูสถานการณ์แล้วว่าลบเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ คือเกมสงครามเนี่ยท่านผู้ชมครับวัดกันแค่ 7 วันแรกเนี่ยรู้แล้วฮะว่าผลของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไร และเราเนี่ยสามารถวัดด้วยแนวสายตาก็คือว่าใครยึดพื้นที่ได้มากกว่าคนนั้นชนะ แล้วก็ปฏิบัติการทางทหารตลอด 20 วันที่ผ่านมาไทยลุกตลอดนะฮะไม่มีถอยเลย แล้วก็สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้หลายพื้นที่ เขมรเองเนี่ยมันก็ต้องวิเคราะห์สถานการณ์ว่าสู้ไม่ไหวเฮ้ยยอมดีกว่าไปเจรจากับไทยก่อนดีกว่าหยุดยิง 72 ชั่วโมง แต่ก็ยังคงมีความคาดหวังว่า อนาคตมันมาแน่นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เราก็เลยต้องมีการวิเคราะห์กันต่อว่าไอ้คำว่ายกที่3เนี่ยนะครับผมบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แต่มันต้องใช้เวลาฮะทีนี้เวลาเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปทำการฟื้นฟูบูรณะนะครับหนึ่งและเส้นทางถนนที่ โดนฝ่ายไทยเนี่ยตัดเส้นทาง2ก็คือสะพานเนี่ยมันต้องมีการสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้องมีการสร้างกำลังพลมาใหม่ก็คือการไปเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมครับเอาคนรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมา2ครับก็คือการไปซื้อเรื่องของกระสุน นำมาใช้กับระบบเก่าที่มีแล้วก็ข้อที่4ก็คือว่าต้องไปเติมอาวุธใหม่เข้ามา ให้มีความสดเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้นะฮะเลยบอกว่า หากว่ามันมียก3ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมพร้อมที่มากกว่าจากบทเรียนในยกแรก จากบทเรียนในยกที่2จนมาถึง ในยกที่3นั่นหมายความว่าในยกนี้ท่านผู้ชมครับมันจะแซ่บเผ็ดกว่าเดิม เขมรมันได้เรียนรู้เลยว่าปฏิบัติการในยกที่2เนี่ยนะครับไทยได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่ครับในรูปแบบต่างๆแล้วก็บุกเข้ามาหย่อนไข่เพราะฉะนั้นยกที่3เนี่ยนะครับ มันจะไม่เกิดขึ้นเฉพาะสงครามโดรนแต่เพียงฝ่ายเดียว มันจะมีโดรนหลากหลายทุกชนิดนะครับถูกนำมาใช้ด้วยต้นทุนที่มันต่ำแล้วก็มาก่อเกิดความเสียหายได้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะพูดก็คือว่าระบบป้องกันภัยอากาศครับ หลังจากที่มันมีกระแสฮะเครื่องบินขนส่งรุ่นหนึ่งก็คือ Il-62 เดินทางมาจากประเทศเบลารุสแล้วก็มุ่งตรงนะฮะมาที่กรุงพนมเปญ ก็ต้องการมาส่งสินค้าอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้เราเองก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีข่าวกรองถึงเรื่องนี้แต่จากการประเมินจากนักวิเคราะห์หลายฝ่ายนะฮะก็มองว่า มันมาในห้วงเวลาของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นของที่มันมีการส่งเข้ามาเนี่ยคงไม่ใช่เป็นพวกผักสดนะฮะหรือว่าปลากระป๋องมาม่าคงไม่ใช่ครับแต่เราก็มีการประเมินว่านั่นแหละ นั่นคือการมาเสริมประสิทธิภาพของอาวุธตัวใหม่หรือวิทยาการรบแบบใหม่ เรากำลังพุ่งตรงไปที่ระบบป้องกันภัยอากาศนะครับแน่นอนนะท่านผู้ชมกัมพูชาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการไปซื้อเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศอย่างเป็นระบบนะฮะคำว่าระบบเนี่ยนะครับอาจจะหมายถึงว่ามีทั้งแท่นปล่อยมีทั้งเรดาร์ ศูนย์บัญชาการเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะแล้วก็มหาศาลแต่เราก็ต้องการจะสื่อว่า กัมพูชาเนี่ย ถามว่ามันมีเงินไหมมันมีเงินนะไม่มีเงินเทาเพราะฉะนั้นเงินเทาเนี่ยมันซื้อได้ ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเนี่ยมันจะซื้อ ช้าหรือเร็วก็เท่านั้นเองแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยท่านผู้ชมครับเราก็กำลังมองถึงพวกระบบขีปนาวุธดัดแปลงทั้งหลายครับสามารถนำมาใช้ได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะสื่อก็คือว่า ปฏิบัติการตลอด 20 วันที่ผ่านมานี้นะครับอาวุธจีนเนี่ยมันน่าจะร่อยหรอไปบ้างแล้วและอาวุธจีนที่ถูกนำมาใช้งานในกัมพูชาก็คือพวกจรวดและลำกล้องไทป์ 90 แล้วก็ PSL 81 นะฮะตรงนั้นเนี่ยใช้ลูกจรวดจีน Made in China แต่ว่าลูกจรวดจีนเนี่ยท่านผู้ชมครับพิสัยการทำการของมันเนี่ยก็ถือว่า ไม่น่าจะไกลมากนะเราประเมินไว้ก็ไม่น่าจะเกิน30กิโลเมตรเว้นแต่ว่ามันน่าจะมีลูกพิเศษเข้ามาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับที่กัมพูชาเนี่ยเขาต้องไปพึ่งพิงก็คือนู่นยุโรปเลยฮะ ยุโรปเนี่ยสำคัญนะท่านผู้ชมเพราะว่าจากการตรวจสอบนะครับการใช้โดรนที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพภาคที่2ได้มีการเข้าไปตรวจพบว่า แหล่งที่มาของโดรนเนี่ยนะครับ มันมาจากปฏิบัติการในสงครามรัสเซียและยูเครนแต่กองทัพไม่ได้มีการบอกว่ามาจากยูเครนหรือว่ารัสเซีย มันก็เลยถูกตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เรื่องของโดรนเนี่ยแหล่งที่มาเรารับทราบ แต่มันก็ต้องมีคนเข้ามาฝึกและก็ต้องมีคนบังคับครับก็เลยชี้โป้งไว้ว่ามันน่าจะเป็นพวกกลุ่มทหารรับจ้างจากที่ใดที่หนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า กัมพูชาไม่ใช่มีเฉพาะจรวดลำกล้องที่ผลิตในจีนเท่านั้นแต่เขายังมีการไปซื้อมาจากเช็กฮะ เช่นระบบจรวดลำกล้อง RM70 ก็ได้มีการถูกซื้อมาจากเช็กนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับลูกจรวดสิ ข้อมูลที่เราต้องการจะเปิดเผยเนี่ยก็คือว่าลูกจรวดนะที่กัมพูชาเนี่ยมันเอามาซันโวใส่เรามันซื้อมาจากประเทศเซอร์เบีย แล้วลูกจรวดแบบนี้นะฮะมันก็สามารถนำมาติดตั้งในระบบจรวดและลำกล้อง RM70 ได้ครับที่เขาซื้อมาจากเช็กแล้วลูกแบบนี้อาจจะเป็นลูก G2000 ก็ได้ครับสามารถที่จะส่องเป้าหมายได้ไกลเกิน40กิโลเมตรและยูเครนเองครับเคยนำลูกจรวดจากเซอร์เบียครับนำมาใช้โจมตีรัสเซียมาก่อนเพราะฉะนั้นการมาของเครื่องบิน Il-62 ที่มาจากเบลารุสเนี่ยผมกำลังจะประติดประต่อว่าอาวุธในอนาคตนะครับมันจะมาจากโซนยุโรปซะมากกว่าจีนนะฮะ ไล่เรียงกันไปเลยฮะตั้งแต่สงครามรัสเซียและยูเครนมาจากที่ใดที่หนึ่งสักแห่งแต่ไม่ยืนยันนะครับว่าที่ไหน 2ครับ มาจากเช็กเนี่ยมาแน่นะครับก็คือลูกจรวด หรือว่าระบบ แล้วข้อที่3ครับเซอร์เบียน่าจะมีการขายลูกจรวดนะฮะขนาด40กิโลเมตรให้แก่กัมพูชา และข้อที่4ครับเบลารุสตรงนี้นะฮะเรากำลังเพ่งเล็งไปที่วิทยาการของระบบป้องกันภัยอากาศ เบลารุสเนี่ยถือว่าระยะหลังมาเขาก็ลดการพึ่งพารัสเซียแล้วก็มีการผลิตนะฮะระบบป้องกันภัยอากาศขึ้นมาเอง ผมเลยมองว่า ขีปนาวุธดัดแปลงเนี่ย น่าจะมีครับ ก็คือนำมาตั้งบนภาคพื้นดิน แล้วก็มีความสามารถในการส่องเป้าหมายบนอากาศได้ แล้วก็เป็นเรื่องของวิทยาการโดรนฮะในสมัยใหม่ เช่นโดรนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เขาบอกว่ามันสามารถติดตั้งพวกมิสไซล์อากาศสู่อากาศได้นะ กัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ แต่เขาอาจจะมีการไปซื้อโดรนที่มีขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็มีการติดตั้ง missile ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ซึ่งสถานการณ์ ในยกที่3นะครับหากว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยอาวุธเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมาครับ